เออสบายสบายชิว
ใช่แล้ว
ๆ signature ของเขา เขาเป็นบ้าฮีโร่คนนี้
โอ้ <laughs>
บ้าฮีโร่ ไม่สนใจให้เริ่มก่อนเลยเหรอ
ฉันคือซาโค
ไม่สนใจให้เริ่มก่อนเหรอ
ไม่ครับผมไม่ให้ใครเริ่มก่อนครับ
แล้วก็ลิงที่แหกชาวบ้านเหรอวะแต่ภาพที่ไม่ได้เห็นมานาน
อยากรำเอง
เออแต่ก็ลิงแหกชาวบ้านเนี่ยมันยากอยู่นะ
อยากรำเองครับ
มือแบบ
<laughs> มือไม่แอบสะทุนอยู่นะไปเล่นไป ฮีโร่อะไรบึ
มือแบบอยากหัก
ฮีโร่อะไร
ยีโร่อะไรบึ
เออ เออ
แล้วก็
กูเปิดของแรงใส่ครับ
อามังเอาอ่ะเฮียชาโดมิด
อ่า ชาโดมีเฉย จะเป็นมิจฉาชีพแล้วเหรอคนเรา
โอ้มาเคนครับ
เฮีย
ไปก่อนดิ
เฮียเวเลอร์ว่ะ
เออ ฮีโร่อะไรบึ ทำไมกูทำไมกูชอบคำนี้จังวะ
เฮียเนเกต
นิเกตเดี๋ยวไอ้เหี้ยโดนมาร์คเชนแล้วเล่นไม่ได้เลยทีนี้ นอร์มอนอามัน
ขี่น้องมันแอร์แมนต่อ
ไอ้เหี้ยโคตรเก่งไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรเว้ยบอร์ดใหญ่นิดเดียวแหกได้บอร์ดใหญ่นิดเดียวแหกได้
แหกได้
แล้วก็ลิงก์ฉายาลำแหกเว้ย
แหกได้ว่ะ
เดี๋ยวลำแหกเอาเชื่อฉันดิ ไม่มีไซเด็กใช่ปะ
ฮีโร่ ไม่ควรอ่อนข้อให้ใครครับ
ฮีโร่เป็นคนอ่อนคอให้ฝั่งตรงข้ามอะ อย่างชอบเลยครับ
ให้กูตั้งพัดมาเปล่า
อ้าวจะตั้งจริงเหรอเออถ้าตั้งก็โหดเกินถ้าตั้งพัดมา
ให้กูตั้งพัดมาไหม
แต่เย็นอย่าฮีโร่ต้องไม่อ่อนคอยกับผู้
อ่อนให้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจนเดี๋ยวเจนเล่นไม่ได้
เฮีย คิดดีๆนะ โอเคอ่อนได้จริงว่ะ
เดี๋ยวเจนเล่นไม่ได้
อ๋อได้ draw ดี พี อี เนาะขึ้นมา
โลมา Destroy Phoenix
เซต ฟิวชั่น
มาเก็บ Miracle Fusion
อ่ะอะไร หลังหมอบเยอะจังอะ
อ่ะ หมอบปกติแล้วฮีโร่ หลังๆเขาเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนอารมณ์แบบ
ลาบินเหรอ
เด็กคอนโทรลไง
เด็กคอนโทรลเหรอวะ คอนโทรลที่อะไรใส่คอนเกตวะน่ะ
คอนโทรลไงครับ
คอลแลบเซอร์เพนครับ
ปัดเกตอันไหนตอนนี้ไม่มีปัดเกตนะ
เออ
บนสนามไม่มีปัดเกตนะ
ยังไม่มีนะโอเค เอฟเฟกต์รีเกนครับเก็บโจหนึ่ง
เอาดิ
โอ้ยจั่วอะไรไปดีวะเนี่ย ลิงก์หนึ่งครับ
กูไม่รู้ด้วยนะว่าลากอนดิกนี่มันขัดตรงไหนไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูขัดมั่วๆเดี๋ยวมันก็
สไตรเกอร์ เชนหนึ่งสไตรเกอร์เสิร์ชฟิลเชนสองคอลแลบเซอร์เพน
หมอบเองมั้ง แต่มันก็หมอบหมอบเองนะกูเชื่อแบบนั้นนะ
เดี๋ยวมันก็มาหมอบเองว่ะ เสิร์ชไวเวิร์นบัสเตอร์ขึ้นมือ เฮ้ย อ่ะ หยิบฟิลขึ้นมา ทำอะไรไหม
อ่ะ
กระโดดไวเวิร์นบัสเตอร์
ไม่ทำไม่ทำเอาดีเอาดี แต่มันต้องคิดหนักด้วยอ่ะ
เออ ลิงก์ ลิงก์คือโชคัง
หมอบห้าใบเอง
เอส พี
ไอ้เฮียเอทีเฉยเลย
เชนหนึ่งเสิร์ช เชนสอง เอส พี มุก
มึงไปไหนครับ
เช็คหลังหน่อย ให้ไหม
เอออ่ะ ตรงไปด้วยนะไอ้เฮีย
เฮ้ยฮีโร่เซตห้าเลยเหรอ
อ่ะ
ฮีโร่เซตห้าไงแรงมาก
เนี่ยแล้วเขาหลบต่อ
หลบต่อดีรออะไร ต้องหลบนะ
ยิงครับ
เดี๋ยวอันนี้ฟอร์สเขาหลบ รู้จักลมเพลลมพัดไหม โบกสะบัดพัดมาไวๆโอเค
อ่ะ จะบอกนะว่า หาปี
ฮาปี้อะไรไม่มี อ่ะเสิร์ชคอลแลบสเพนขึ้นมากัน เดสทอยฟิลิกายขึ้นเหนือ ถ้ารำคาญอยู่ได้ไอ้เดสทอยฟิลิกายเนี่ย จะยิงทิ้งเหรอ
ยิงทิ้ง
ยิงรีเกนทิ้งเลยอ่ะ แน่นะวิ <laughs> คิดดีๆนะ
อ่ะกูยิงทิ้งก็ปล่อยไปงั้นก็ได้
อ่าไปยิงทิ้งว่ะ <laughs> โดนบัฟปะตอง โบกสะบัดพัดมาไวๆ ลมเอ๋ยลมพัดอะไร จั่วสองหน่อย
เอาให้มึงจั่วสองเอง
ปึ๊บปึ๊บ
ดีนะที่กูไม่ตั้งไอ้ไอ้บูดีไว้อะ
เออ แตกดีถ้าตั้งบูดีไว้กัน
แต่กูกูไม่ใช่เอฟเฟกต์อยู่แล้วนะ ถ้ามึงไม่ถ้ามึงเคลียร์บูดีไม่ได้อยู่ดีอะ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคิดท่าเล่นแป๊บหนึ่งโอเคได้ ทิ้งคอลแลบเซอร์เพน เสิร์ชลูเบเลียน ทิ้ง search อยู่ไปเล่นทิ้ง search หน่อย อืม
เซปิเต็ดเหรอ
ใช่ search บิทเทียวขึ้นมือหนึ่งใบ
เวลาไม่เคยรอใครนะ
เออเวลาไม่เคยรอใครอ่ะ search คนนี้ละกัน แม็กนามุดเกียวหน่อย ดี พี อี ทำอะไรไหม
ให้กูทำที่อะไรก่อน
search ดากอนเอ็นเฟส
อ่ะ
คอสเปซหน่อย เก็บจัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ โอเคสวย เจ๋ง เช็คเอ็กซ์ตร้าแป๊บหนึ่งนะ อ่ะควิกแลนหน่อย ทำอะไรไหม
เอาดี
ทำอะไรไหม
สี่บวกสิบ เออเปิด
ปลา เราต้องแหกให้มันสนุกสนุกเลยเว้ย เนออส ชายดิ้งเนออส โอเคได้ตัวจั่วเทพอยู่
ยิง
จั่วเก่งอยู่ ยิงใครครับ ยิงหลังไหม
เฮ้ยยิงหมดนั่นแหละ
โอเค
กูปล่อยเซอร์ไว้นั่นแหละลังมึงอะ
หนึ่งสองสามสี่โอเคได้ สองสาม คาสตาก็ดีลีเวเนีย เอฟเฟกต์ทำงานยิงการ์ดไม่เล็งเป้าสองใบ
โอเค ไอ้สัตว์เอ้ย
อืม แปะฟิล เอฟเฟกต์ฟิลไม่ฝั่ง control การ์ดมากกว่า ชุบล็อกเก็ตจากในหลุมได้ เอฟเฟกต์ล็อกเก็ตเทเซอร์ทำงาน ยิงการ์ด ยิงการ์ดลากเพื่อนมาจาก deck ลากรีชาร์เจอร์ ลิงก์หนึ่ง ลิงก์หนึ่งสไตรเกอร์
ตึงว่าตึงว่า
เอฟเฟกต์สไตรเกอร์ทำงาน เดสตอยตัวเอง เก็บรีชาร์เจอร์ขึ้นมือ เอฟเฟกต์ของริชาร์เจอร์ ชุบมอน ชื่อต่าง จากตัวที่ยิง ชุบ มิสเตอร์ติดพาเทอร์
มันล็อกหรือยังวะ ล็อกแล้วนี่หว่า
เอฟเฟกต์มิสเตอร์ติดพาเตอร์
ไปเฮ็ดไปไหน
ชุบใครดีอ่ะ คนนี้ก็แรงนะแต่ ชุบดีเปล่าวะ มันไม่คุ้มอ่ะ แล้วก็ ไม่ดี
คิดหนักมาคิดหนักมา
ชุบคนนี้แหละ นั่งแหกบอร์ดก็ต้องคิดให้มันเยอะๆหน่อยไหนๆก็แหกบอร์ดแล้ว เอฟเฟกต์ลูเบเลียนลงหน่อยครับทายบิวลง อืม เวลามันจะหมดจริงเปล่าวะ
ใช่แล้วเวลาไม่เคยรอใคร
เชื่อต่อลิงก์ได้จริงไปละ
แล้วมึงจะชุบใครก่อน
ชุบใคร ยืมหน่อยดิ
ชุบไปทำไมก่อน
เอาคนนั้นไม่ได้เหรอวะ อ่ะนอร์มอน
จะเอาตัวไหน
ให้ไหม
อะไรของมึงวะ
นอร์มอนแอดให้ไหม
เปิดเลยซูเปอร์
เปอร์ฟิวชั่นได้ครับ
ดิสการ์ดหนึ่งใบ
นีออสโรด
ตกมาในออสลอส เออเอาไว้ไหนดีวะ
อืมชาร์เมอร์โอเคได้
จกมาในออสลอด อย่ามันได้จ่วยอีกแล้ววะ
ใช่ได้ช่วยกัน
แต่
ดิสพาเตอร์ อ่าวันเนี้ย
เฮียนี่กูดูนี่รู้งี้กูซูเปอร์ฟิชชั่นใส่มึงดีกว่าวะ แต่ถ้า กูเอาลิงก์มากูก็เคลียร์ไม่ได้อยู่ดีไอ้เฮีย บอดเต็ม
เอ่อลิงก์ปิดก็ได้ปะ เดี๋ยวโดนสไลด์ยิง มันไม่ดีแน่นอนถ้าถ้าโดนสไลด์ยิง
จบเทิร์น
ใช่จบ turn แล้ว
เปลี่ยนไปต่อไม่ได้แล้ว
search หน่อย search หน่อย search หน่อย นี่
เทิร์นของฉัน รอ
รอเหรอ
นี่การ์ดโหดว่ะนี่
ขอกดหน่อย อืม
ไปไหน
จิ้ม เอส พี ตัวเอง
ทำไมไม่เอาเด็กกูอะ
เออมันมีเหตุผลอยู่ รีเกนเก็บ เอส พี เข้าเข้า deck หน่อยจัวหนึ่ง โอเคได้
สกิล
สเปรย์มาเลเซีย
บูเอ
สเปรย์ใคร อ่าคนนี้อ่ะ
เดสทอยฟินิก ไม่ครับ
วนเหรอ วนตัวอะไรฟิวชั่น
เก็บ เก็บดาร์คฟิวชั่น
เราต้องเล่นให้มันแบบสมน้ำสมเนื้อเขาหน่อย
เก็บ
ในในเมื่อเขาตั้งใจตั้งบอร์ดเราก็ต้องตั้งใจเล่นกับเขา ลงพาร์ทหน้ามาแตกแค่นั้นแหละจบ ง่ายดี อ่ะเอฟเฟกต์รีเกนชุบแมกนามัดหน่อย แมกนามุด
เก็บ
อืมกวนดาร์คฟิวชั่น แมกนามุดสแปมเซิร์ชนะสแปมเซิร์ชเอฟเฟก ดาร์คฟิวชั่น
ฟิวชั่น
อ่าโอเคได้ เอส พี แปลงร่างหน่อย ได้ป่าวะ ไม่ไม่ไม่ดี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  เอาคนนี้แหละ คนนี้เก่งกว่า
เอส พี เหรอ
อืม เอส พี
ชอบมา
เล่น เล่นเวลาเกือบหมดอีกแล้วกู
มาเลเซียเบน
แมริเชียสเบน โอเคได้ เชนหนึ่งเนีออน
เอฟเฟกต์นีออนลอร์ด บังคับใช้
ยึด ติดปาเทลเหรอ อ่ะไม่มุกไม่มุกไม่มุก เก็บไว้ว่านะ
ทำไมไม่มูฟวะกูมึงต้องมูฟอีกเกมเอฟเฟกต์ทำลายตัวที่พลังโจมตีน้อยกว่าบนสนาม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมคุณถึงไม่มูฟ
โดนมุกไม่ได้มุกแม่งไม่ได้แตกบอลแตกเลยอีกเวลาจะหมดด้วย
เน็ตกูไปแล้วเจน
เวลาจะจะหมดแต่เวลา
เวลากูเหลือตั้งร้อยวิ
เออเวลาจะหมดอะเด็
สร้างตี
ปั๊บตั้งตีอ่ะไปบิวอ่ะปาไป
ไอ้เหี้ยอีแอด
เออกำแอดดิรออะไรอ่ะ
มึงนี่ขัดกูจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะอีแอด
เยสมาตีมาดิดิสพาเทลมาดิ
เนี่ยเขาเรียกว่าการ์ดพระเอกเจน
เชียร์การ์ดพระเอกไอ้เชี่ยโคตรพระเอกไอ้ไม่เล่นเป็นโคตรพระเอกเลยอ่ะแต่ดีดีดิสภาพดิอ๋อดาร์คคอนแทค
ดาร์คคอนแทค
ดาร์คคอนแทค
ดาร์คคอนแทคจ้ะฟิวชั่น
อืมฟิวชั่นสมมติ
จอออกมา
เนออสรอน
เก็บเอ่อยิง
นี่ป่ะ
ไม่ใช่นี่เอาหลอกกูใส่ไปเดียวฮัลโหล
เออ ตัวอะไรนี่เหรอ
ไหน
กดพลังเหรอ
กดพลังให้เหลือศูนย์
นี่ตีเลยเหรอนี่เกินไปเปล่า
ดีดีเกินดีครับไปเท่าไหร่ละไปเลยมาเลเซียเดน
แตกเลยรออะไร
ตีผิดจบ
เชี่ยโอเคแตกดิรออะไรล่ะโอ้โหไม่มีทุกอย่างอย่างนี้แล้วเวลาไม่งเล่นเกือบหมดอีกอะเออคนแพ้เริ่มหลังปะเอจบง่ายดีไอ้ยคนแพ้เริ่มก่อนไม่ผิดหลอนไรอะอันนี้หลอนหลอนหลอนหนักละอ่ะนอร์มอนอารุอารูเบอร์เนี่ยหยิบเป็นเดฟิชั่นหน่อยนะเป็นเดฟิชั่นสองใบแล้วหยิบเลย
ไอ้เหี้ยกูกูลำบากจัดเลยเอ้ย
เออก็เอ้ยแต่บอร์ดไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ต้องกลัวหรอกบอร์ดไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นลูเบเลียนเลยบอร์ดไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่
เด็กอันนี้กูไม่ได้เล่นนานจัดเลยเนี่ยไอ้เฟสมิธผสมฮีโร่
เออ
การ์ดมันก็โดนแบนอีกเบียทิสกูลืมไปเลยเบียทิสโดนแบนนี่
แล้วมันเล่นได้จริงเหรอวะ ยังสงสัยเลยว่ามันเล่นได้จริงๆเหรอวะ
ฮะ
มันเล่นได้จริงเหรอวะ
เล่นได้จริงดิอันนี้มันเป็น
เชี่ย
มันเป็นฮีโร่เฟสมิธมันเป็นของเอ้ยไอ้เหี้ยแต่กูลืมใส่วีฮีโร่ว่ะช่างมันเถอะ
เอ้าสภาพไม่เป็นไรถือว่าตานี้ต่อยผมปะ
เดี๋ยวนะ มาเล่นดู
อ่ะโอเคมีและเจด เชื่อใจได้ว่าบอทนี้คือแรงแน่นอนเก่งแน่นอน
เปิดมากูฟิวชั่นใส่มึงเลยดีกว่า
โพลิเมอร์ไลท์ โพลิเมอร์ไลท์เลยอะ ฟิวชั่นเลย
ตอนไลเซอร์ครับ
เอเลเมทัลฮีโร่ใส่เอโบด้วยเหรอวะ ฮัลโหล
ใส่โบ้ดิไอโบ้เลเวลหกนะ ไอโบ้เลเวลหกนะ นี่ไอเอ็กซีเป็นเบียร์ทีได้
เออ เอ็กซิเป็นเบียร์ที่ได้เยอะอย่างเก่งเลยดีกว่า เก่งชอบเลย โอ้โหฮีโร่ฟิสมิธ มิราเคิลฟิวชั่นเอามา ฟิวชั่นโดยสับวัตถุดิบหลุมกับกอง มาลองมา
เฟรมวิ่งแมน
เฟวิงแมนนะ อิตลับมันน้อยนะก็ต้องเล่นแบบกักๆหน่อยผมว่าอิตลับมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เอาละอันนี้ถ้าของจริง
ลิงก์ไปเลย เชียอีโซเด้มาได้ไงอ่ะ มาได้ไงอ่ะไอตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยของจริง
ไอตัวนี้มึงมาได้ไงอ่ะ สองวอริเออร์วัตเดอะฟัค
เขาอยากมาก็ให้มาเถอะ
เชียเซดีออสว่ะ
สองวอริเออร์ไง
อ่าอ่าอ่ามูฟก่อนมูฟก่อนมูฟก่อน ยอมจ่ายมูฟยอมจ่ายมูฟ โมแอสดากอน
ผมไม่ให้มูฟครับ ผมไม่ให้มูฟ
ไม่ให้มูฟด้วย ไม่ให้มูฟด้วยว่ะ
ไปมีออสไป
เนออสหนึ่งตัวเนาะโอเคได้
มาคอทิ้งให้พอดีวะ
ไม่ให้มูฟด้วย
ผมไม่ให้คุณมูฟ
อืม ได้ โอเค อีโซเด เอาอะไรต่อ โมดูรันดอล ใส่ด้วยเหรอเนี่ยไอตัวนี้ เก็บดูรันดอล
ใส่ดิ
เออ หกสิบใบทั้งคู่เลยนะไอ้เหี้ยถ้าตัดหญ้าขึ้นมือนี่บอดนะ <laughs> เด็กผมบอดจัดเลยนะขึ้นตัดหญ้าทีนึงเนี่ย ติดค่ะ เดินดอติดค่ะ อาติดตัวเองเนี่ย
เสิร์ชไฟจ้าไฟฮีโร่
เสิร์ชไฟตัวอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะกูขอเช็คแป๊บ
อืมตัวนี้ทิ้งเสิร์ชฟิวชั่นนะ
แบล็กมัน กูเสิร์ชเลยครับกูไม่ทิ้งเสิร์ชหรอกกูเสิร์ชเลย
เสิร์ชโพลิเมอไรเซชันอะมา เอาเลยจะทำอะไรก็ทำ
จะทำอะไรก็ทำบ่
เออมาจะทำอะไรก็ทำ
เกมพูดงี้เหรอ
เออมาจะทำอะไรก็ทำ
เออจะพูดงี้เหรอ ฮะจะทำอะไรก็ทำเนี่ย
ได้ ได้ได้ไม่ห้ามไม่ห้ามกันไม่ห้ามกัน เฮียใส่อโพด้วยเหรอฮีโร่
จะทำอะไรก็ทำเหรอ จะทำอะไรก็ทำเหรอ ไอ้เอ้ย
เออโดนไปดิคอบายแต่ต้องเสียงเบาอ่ะต้อง entertain ได้มากกว่านี้ดิเจ้าของคลิปเนี่ยเหรอ
เอาเหรอ
เออเสียงเบาเล็กน้อย
เสียงกูเบาเหรอกูกูไม่ได้เบาเว้ยเสียงเสียงกูไม่ได้เบาเดี๋ยวกู
แต่กูนะ
บูทเจอกูบูทไมค์
แต่กูบูทใหม่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย แต่กูบูทใหม่วะ ทำอะไรต่อทำอะไรต่อได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูแตกกูเล่นไม่ได้แล้ว
แตกอ่ะเนี่ย เอาทำอะไรอ่ะตีจะตีตีอะไรเหรอ
เพื่อนกูมีกูมีอะไรจะบอกว่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ นี่คือ
บิด